เพื่อไทยนะครับฝากถึงก้าวไกลปมรองประธานสภารั่นเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกนะครับตรงไปตรงมาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับปมประธานรองประธานสภานะครับก็คือที่ออกมาเนี่ยตอนนี้ตามที่เราทราบข่าวก็คือว่าคุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้ทำการลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อเปิดทางให้นะครับเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับเพื่อจะไปดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนื่องจากว่าคุณพิธาเองนะครับคุณพิธาเองเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญที่ยังไม่ได้วินิจฉัยว่านะครับผิดหรือถูกก็คือโดนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วตอนนี้ขั้นตอนเนี่ยของการเมืองเนี่ยนะครับในสภาก็ดำเนินมาจนณวันนี้นะครับคุณพิธาเองก็ต้องตัดสินใจนะครับที่จะต้องลาออกนะครับเพื่อเปิดทางให้กับเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เพื่อให้หัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยเป็นสสแล้วเมื่อเป็นสสเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถไปดำรงตำแหน่งนะครับของตำแหน่งของผู้นำฝ่ายค้านได้ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ยังติดปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาของตำแหน่งรองประธานสภาของนะครับหมออ๋องหรือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งแน่นอนครับว่าตรงเนี้ยเราต้องยอมรับอย่างนึงว่ามันเป็นกติกาที่มันบิดเบี้ยว เป็นกติกาที่มันบิดเบี้ยวมากๆเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากจริงๆแล้วนะครับตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยมันเกิดก่อนที่จะมีรัฐบาลเกิดก่อนที่จะมีนายกแต่สุดท้ายแล้วกฎกติกาที่มันบิดเบี้ยวเนี่ยมันกลับเอานะครับตำแหน่งของรองประธานสภาไปผูกมัดกับเรื่องของรัฐบาลนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าวันนี้ ถ้าเกิดว่ากติกามันไม่ได้บิดเบี้ยวสังคมมันไม่ได้บิดเบี้ยวหรือกติกาที่ทำทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้บิดเบี้ยวเนี่ยนะครับคุณทางหมออ๋องเนี่ยต้องได้เป็นประธานสภาไปแล้ว ถูกไหมเป็นประธานสภาไปแล้วแล้วก็ทางก้าวไกลเนี่ยก็ต้องได้เป็นฝ่ายรัฐบาลไปแล้วถ้ากฎกติกามันไม่ได้บิดเบี้ยวแต่เนื่องจากกฎกติกามันบิดเบี้ยวมันถึงจะทำให้เป็นแบบนี้และก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับคนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาบอกนะครับว่า ถ้าพูดจะถึงมาพูดถึงคำว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกตรงไปตรงมาเนี่ยผมว่าวันนี้นะครับการที่พรรคเพื่อไทยจะพูดแบบนี้นะครับก็นะครับกรุณาหันไปมองตัวเองก่อนดีฝ่าไหมว่าตัวเองเนี่ยเหลี่ยมขนาดไหนนะครับเหลี่ยมขนาดไหนนะครับตัวเองไม่ได้ตรงไปตรงมาเลยนะครับตัวเองหักหลังประชาชนตระบัดสัตย์หักหลังประชาชนไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูดไม่ทำตามฉันทามติของประชาชนไม่เคารพเสียงของประชาชนแต่ด้วยซ้ำจริงป่ะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวเองได้มาเป็นรัฐบาลแล้วหาข้ออ้างสารพัดที่จะมาบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันต้องเป็นอย่างนี้กติกามันเป็นอย่างนี้กติกามันเป็นอย่างนี้เราต้องทำการกติกาทำตามรัฐธรรมนูญแต่วันนี้นะครับพรรคก้าวไกลยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ทำแต่มีนะครับนักวิชาการนะครับหรือคนที่วิเคราะห์การเมืองเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ้ยถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเองจะต้องการเป็นทั้ง ผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็เป็นทั้งรองประธานสภาเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับทำได้ด้วยโดยการใช้วิธีเงื่อนไขนะครับทางกฎหมายหรือเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็คือใช้วิธีการมันจะมีวิธีการอยู่นะครับในตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้นะครับหมออ๋องเนี่ยได้เป็นรองประธานสภา ซึ่งแน่นอนครับว่าวิธีการนี้ก็เป็นทำไปตามทำตามรัฐธรรมนูญที่มันบิดเบี้ยวนะครับ ที่มันบิดเบี้ยวเนี่ยนะครับเราก็ไปทำตามรัฐธรรมนูญสุดท้ายนะครับพอนะครับคนพวกนี้ออกมาปุ๊บโอ้โหครับพรรคเพื่อไทยรีบออกมาบอกเลยครับว่าการทำแบบนี้นะครับมันเป็นเหลี่ยมนะครับมันไม่ได้ตรงไปตรงมา ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนที่คุณจะพูดอะไรถึงใครว่าเอ้ยเขาเนี่ยเหลี่ยมทุกดอกนะครับเขาไม่ได้ตรงไปตรงมา ถามตัวคุณถามพรรคคุณว่าพรรคคุณตรงไปตรงมาหรือเปล่าพรรคคุณทำตามกฎกติกาหรือเปล่าพรรคคุณเองนะครับทำมันถูกต้องหรือเปล่านะครับคุณทำตามคำพูดของตัวเองหรือเปล่า คุณรักษาคำพูดหรือเปล่านะครับสิ่งที่คุณทำทั้งหมดนะครับคุณทำทุกอย่างนะครับกติกาที่เป็นทุกอย่างนะครับทำทุกวิถีทางนะครับหักหลังประชาชนตระบัดสัตย์ต่อประชาชน ไม่รักษาคำพูดของตัวเองกลืนน้ำลายตัวเองนะครับก้มลงไปเลียน้ำลายตัวเองนะครับยอมที่จะเป็นนั่งร้านเพื่อให้ตัวเองได้ไปเป็นรัฐบาล แค่นี้นะครับแล้วยัง มีสิทธิ์มาว่าคนอื่นเขาด้วยเหรอครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้การที่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าทำตามที่นักวิชาการพูดนักวิชาการบอกก็คือว่าให้ทำการขับหมออ๋องนะครับออกจากพรรคก้าวไกลนะครับแล้วให้หมออ๋องเนี่ยไปสังกัดพรรคอื่นหมออ๋องเองก็จะสามารถเป็นสสได้แล้วก็จะสามารถที่จะเป็นรองประธานสภาได้ถามว่าอันเนี้ยนะครับมันอาจจะไม่ได้สง่างามนะครับอาจจะไม่สง่างามเท่าที่ควรแต่กฎกติกามันเป็นแบบนี้กฎกติกามันเป็นแบบนี้กฎกติกามันอาจจะบังคับต้องให้เป็นแต่ถามว่าแล้วมันเสียหายอะไรไหมหมออ๋องตระบัดสัตย์ต่อประชาชนไหมหมออ๋องหักหลังประชาชนไหม นะครับ ถามคำถามคือง่ายๆเลยว่าวันนี้หมออ๋องหักหลังประชาชนไหมหมออ๋องไม่ทำตามคำพูดของตัวเองไหมหมออ๋องทำให้ประชาชนเสียหายไหมนะครับทำให้ความรู้สึกของประชาชนเสียความรู้สึกไหมแน่นอนครับว่ามันก็มีทั้งสองฝ่ายทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ที่แน่ๆก็คือว่าสิ่งที่หมออ๋องอาจจะทำแบบนี้นะครับถ้าพรรคก้าวไกลจะทำเนี่ยแบบนี้มันไม่ได้เป็นการหักหลังประชาชน ไม่ได้เป็นการหักหลังประชาชนเลยแต่มันต้องนะครับทำตามกฎกติกาที่มันบิดเบี้ยวที่กฎกติกาที่มันสร้างมาแบบบิดเบี้ยวอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับจะออกมาบอกอย่างเงี้ยก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองอะเหลี่ยมมากฝ่าหรือเปล่าที่ตัวเองเหลี่ยมนะครับไม่ตรงไปตรงมานะครับตัวเองหาข้อสารพัดที่จะมาแก้ตัวโดยเฉพาะ2คนนี้นะครับเพื่อไทยฝากถึงก้าวไกลนะครับปมนะครับประธานสภารั่นเหลี่ยมทุกดอกบอกตรงไปตรงมานะครับจากกรณีที่นายพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยลาออกจากนะครับตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นการเปิดทางให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านทำให้เกิดกระแสข่าวนะครับขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ย รองประธานสภาคนที่1เนี่ยนะครับออกจากพรรคเพื่อให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านโดยไม่ต้องเสียตำแหน่งรองประธานสภานั้น ความเคลื่อนไหวนะครับจากพรรคเพื่อไทยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวว่าขอชื่นชมคุณพิธาริมเจริญรัตน์ที่ตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดทางให้กับพรรคก้าวไกลรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับการทำงานการเมืองต้องมีวุฒิภาวะยึดติดประโยชน์นะครับของชาติและประชาชน นายพร้อมพงษ์ก็ได้โพสต์อีกว่านะครับข่าวของพรรคเป็นธรรมปลายทางฝากเลี้ยงหมออ๋องปฏิพัฒน์นะครับเพื่อรักษาเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1พ่วงนะครับฟ้าผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะครับถ้าเป็นจริงตามข่าวถือว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกตรงไปตรงมาน่าเป็นห่วงทำลายเครดิตที่สร้างมาที่อ้างว่าทำการเมืองเมืองใหม่ก็แค่คำพูดสวยหรูที่นะครับน่าจะแค่โฆษณาหาเสียงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำพูดสวยหรูนะครับแค่โฆษณาหาเสียงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคเพื่อไทยมากฝ่าหรือเปล่าครับที่ใช้คำพูดสวยหรูนะครับแล้วใช้คำพูดในการโฆษณาหาเสียงเพราะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำตามที่หาเสียงไว้ ไม่ได้รักษาคำพูดของตัวเองตบัดสัตว์หักหลังประชาชน ตอนที่หาเสียงพูดอย่างหนึ่งนะครับหลังจากหาเสียงแล้วเนี่ยนะครับหลังจากได้เป็นสสเนี่ยทำอีกอย่างผมว่าตรงเนี้ยนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยนะครับคุณพร้อมพงษ์เนี่ยนะครับกำลังว่าพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า กำลังไปต่อว่าพรรคเพื่อไทยหรือเปล่ากำลังไปต่อว่าคนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า เฮ้ยอย่าไปว่าสิ อย่าไปว่าพรรคเพื่อไทยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับให้ประชาชนนะครับด่านะครับวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวก็พอแล้วตัวคุณน่ะเป็นสสของพรรคเพื่อไทยอย่าไปว่าพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นดิครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ประชาชนรู้และสิ่งที่ประชาชนเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ทำตามคำพูดตบัดสัตย์หักหลังประชาชนนะครับทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลนะครับยอมที่ตบัดสัตย์ยอมที่จะหักหลังแล้วพูดให้ตัวเองสวยหรูดูดีเพราะฉะนั้นคำพูดของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะครับที่ตอนหาเสียงมันคือคำพูดการโฆษณาหาเสียงได้อย่างชัดเจนและที่สำคัญนะครับคนที่ออกมาบอกว่านะครับการที่ตอนหาเสียงนะครับตอนที่รณรงค์ช่วงหาเสียงข้อมูลที่ผ่านมาก็คืออดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมว่าคุณพร้อมพงษ์กำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าถามวันนี้กฎกติกาที่มันบิดเบี้ยวแบบนี้แล้วถ้าถามว่าวันนี้คุณพร้อมพงษ์นะครับคุณก็เป็นสสคุณกล้าตอบไหมนะครับว่าตำแหน่งรองประธานสภามาก่อนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาก่อนรัฐบาล ใช่หรือเปล่า ถ้ามันใช่ลองคิดดูว่าวันนี้ตำแหน่งรองประธานสภามานะครับพอเขาได้ตำแหน่งรองประธานสภามาทั้งหมดอะไรมาแล้วจู่ๆมาปุ๊บมาเลือกรัฐบาลแล้วต้องมีเงื่อนไขหรือกฎกติกาที่ทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นรองประธานได้ทั้งที่เขาเป็นรองประธานมาก่อนถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับถามว่าวันนี้การที่ หมออ๋องจะเอาตำแหน่งรองประธานสภาหรือไม่เอาเนี่ยก้าวไกลจะเอาไม่เอาหรือกับคนจะคิดยังไงก็ช่างนะครับก็ต้องดูการตัดสินใจว่าจะไปยังไงเพราะยังไงก็ต้องมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วแต่ถามว่าการที่ได้ตำแหน่งรองประธานสภาแล้วเนี่ยมันทำให้ประโยชน์ต่อประเทศชาติตามประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่าหรือเปล่าแล้วถามว่าวันนี้ถ้าจะบอกว่าเฮ้ย การที่นะครับเหลี่ยมทุกดอกเนี่ยก็ต้องถามนะครับคุณพร้อมพงษ์ว่าพรรคที่เหลี่ยมทุกดอกเนี่ยใช่พรรคก้าวไกลเหรอ หรือว่าพรรคเพื่อไทย เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความรู้สึกของประชาชนเนี่ยคนที่เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเอง คนที่นะครับใช้คำพูดสวยหรูเวลาที่ปราศัยหาเสียงเวลาที่ตอนช่วงหาเสียงรณรงค์ในการหาเสียงเนี่ยคนที่ใช้คำพูดสวยหรูเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยคนที่ตระบัดสัตย์หักหลังประชาชนคนที่ไม่รักษาคำพูดนี่ก็คือพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปว่าใครจงหันย้อนกลับไปดูตัวเองย้อนหันกลับไปดูพรรคตัวเองว่าสิ่งที่พรรคตัวเองทำน่ะมันใช่หรือเปล่าสิ่งที่พรรคตัวเองทำมันคืออะไรมากกว่าก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าคุณพร้อมพงษ์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณสามารถคุณออกมาที่จะบอกนะครับคุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ในฐานะการเมืองผมก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณได้ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่คุณออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ตัวคุณเองนะครับไปบอกกับพรรคคุณเองนะครับว่าให้ตรงไปตรงมาก่อนนะครับให้ตรงไปตรงมาทำตามกฎกติกาที่มันถูกต้องและก็วันนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรมันคือความบิดเบี้ยวของกติกาในรัฐธรรมนูญ 2560 ที่ต้องจัดการตรงนี้มากกว่านะครับ ด้านในอดิศรเพียงเกตเนี่ยสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ยประธานวิปรัฐบาลได้โพสต์ก่อนเล่นนะครับก่อนใช่ได้โพสต์ก่อนชื่อนะครับเล่นซ่อนหาโดยมีเนื้อหานะครับฟาร์มเรื่องของประเด็นรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านว่า อยากเป็นผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภาจำเป็นจะต้องแสดงมายาให้สมนะครับเลือกหัวหน้าพร้อมขับไล่นะครับไปตามลม2ตำแหน่งยังกลมยังเกี่ยวกลมอยู่ก้าวไกลเฮ้อนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำที่คุณอดิศรเองเนี่ยเมียอะไรก็ชอบจะแต่งกลออกมาแบบนี้ก็ถามว่าวันนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยมันคือกฎกติกาที่อย่าว่าแต่พรรคก้าวไกลรู้เลยครับเขาทำตาม กฎกติกาที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้แล้วก็นักวิชาการก็ออกมาพูดกันแต่คำถามนะครับก่อนที่คุณนะครับจะไปว่าคนอื่นคุณอดิศรเนี่ยคุณไปว่าคนอื่นนะคุณรักษาคำพูดของตัวเองให้ได้ก่อนไหมนะครับคุณรักษาคำพูดของตัวคุณเองให้ได้ก่อนไหมคุณเคยพูดอะไรไว้คุณเคยจำคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่าตอนที่คุณหาเสียงตอนที่คุณพูดนะครับว่าถ้าเกิดพรรคของคุณนะไปจับมือนะครับ กับใคร นะครับ กับสองลุงนะครับกับพรรคสองลุงเนี่ย คุณจะเป็น ฝ่ายค้านอิสระตอนนี้คุณทำหรือเปล่าครับคุณกลับไปเป็นนั่งเป็นตำแหน่งประธานวิปรัฐบาลเสียด้วยซ้ำวันนี้ตัวคุณเองนะครับเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูด จำไว้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูดแสดงว่าคุณเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นเขา ถ้าคุณจะว่าใครคุณทำตัวคุณให้ดีก่อนเพราะตัวคุณเองนะครับถ้าคนที่เขาเรียกว่าถ้าเราพูดกันตรงๆนะครับเราคุยกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยคนที่ไม่รักษาคำพูดก็เปรียบเสมือนกับคนที่นะครับ คำพูดของตัวเองยังเชื่อถือไม่ได้ คำพูดของตัวเองยังไม่สามารถทำตามคำพูดของตัวเองได้เนี่ยแล้วจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ยังไงจะเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ยังไง วันนี้บอกได้เลยครับคนที่ไม่รักษาคำพูดเนี่ยคือคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี โดยเฉพาะวันนี้คุณเป็นถึงสสนะคุณเป็นถึงสสนะครับเป็นสสที่นะครับไม่ได้มาจากการเลือกตั้งด้วยนะครับเพราะคุณเป็นสสบัญชีรายชื่อ แล้วคุณเข้ามาเพราะมีการเลือกเข้ามาแล้วคุณก็ได้บัญชีรายชื่อซึ่งแน่นอนครับคุณไม่ทำตามคำพูดที่คุณพูดไว้คุณไม่รักษาคำพูดของที่คุณพูดไว้เท่ากับวันนี้คุณเองนะครับก็ไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเลยนะครับการที่วันนี้พรรคก้าวไกลนะครับเขาจะทำแบบนี้ถามว่านะครับ มัน ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีตรงไหนครับ เขาไม่ได้รักษาเขาไม่ได้ทำตามคำพูดของเขาตรงไหนครับ ในเมื่อนะครับกฎกติกามันเป็นแบบนี้กฎกติกาที่มันบิดเบี้ยวเขาก็ทำตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญเหมือนที่พรรคของคุณน่ะคุณก็อ้างว่าคุณตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญกฎกติการัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้คุณเลยต้องทำแบบนี้แต่พออันนี้เขาจะทำตามกฎกติกาตามรัฐธรรมนูญคุณกลับมาว่าเขานะครับ แบบนี้ผมว่าวันนี้ก่อนที่คุณจะว่าใครคุณกลับมาหันตัวคุณเอง รักษาคำพูดของตัวคุณให้ได้ก่อนถ้าคุณรักษาคำพูดของตัวคุณไม่ได้คุณก็เป็นคนที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับฝากเอาไว้นะครับคุณอดิศรและคุณพร้อมพงศ์มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ TTB นะครับชี้แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยหวั่นหนี้สาธารณะพุ่งแตะ 70% ภายใน 3 ปีนะครับ TTB นะครับจี้แจงนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับจี้นะครับแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยหวั่นหนี้สาธารณะพุ่งแตะ 70% ภายใน 3 ปีและควรทำเฉพาะกลุ่มเปราะบางจำกัดประเภทสินค้าให้แคบลงวันที่ 15 กันยายน 256 นายณฤทธิ์สภาผลเดชารองประธานเจ้าหน้าที่บริหารหัวหน้าศูนย์วิจัยเศรษฐกิจ TTB หรือนะครับ TTB Access นะครับเปิดเผยถึงการดำเนินนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยว่าอาจจะนะครับเพิ่มหนี้สาธารณะว่านะครับบริบทหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดก็เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินนะครับนโยบายการคลังแม้หนี้สาธารณะคงค้างของไทยนะครับยังต่ำฝ่ากรอบเพดานหนี้สาธารณะที่ 70% หรือคิดเป็นมูลค่านะครับที่ 14 ล้านล้านบาทนะครับขณะที่หนี้สาธารณะของไทยในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 61.7% ต่อ GDP ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คิดเป็นมูลค่านะครับ 10.97 ล้านล้านบาท นายธนิตยังกล่าวต่ออีกว่านะครับการขาดดุลการคลังต่อเนื่องมาโดยตลอดหลายสิบปีจากโครงการนะครับสร้างการจัดเก็บรายได้นะครับที่ค่อนข้างต่ำนะครับสวนกับภาระนะครับการจ่ายที่เพิ่มสูงมากขึ้นมาโดยตลอดส่งผลให้นะครับรัฐจะต้อง กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณนะครับเป็นประจำราว 3-5% ต่อ GDP และดันให้ยอดหนี้สาธารณะคงค้างอยู่เพิ่มขึ้นปีละ 6-8% นายนฤทธิ์ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับขณะเดียวกันหากดำเนินการมาตรการการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยใช้เงินงบประมาณสูงถึง 5.6 แสนล้านบาทจะทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะพุ่งแตะระดับนะครับ65 นะครับถึง 66% ซึ่งหากไม่มีการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังจะทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยนะครับไทยนะครับเสี่ยงแตะกรอบเพดานหนี้ที่ 70% ต่อ GDP ภายในปี 2570 หรืออาจจะทะลุภายใน 3 ปีนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าภาระการคลังจะเพิ่มสูงขึ้นและส่งผลให้มีข้อจำกัดในการออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆมากขึ้นในอนาคตนายนฤทธิ์นะครับได้กล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้นะครับคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจ GDP ปี 2567 นะครับคาดว่าจะเติบโต 3.2% แต่หากนะครับเม็ดเงินนะครับของการทำนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทกรณีที่มีการหมุนเวียน 1 รอบจะทำให้ GDP นะครับขยับขึ้นไปอีก 0.5% หรือทำให้ GDP แตะอยู่ที่ระดับ 3.7% ได้ เช่นการใช้เงินซื้อ iPhone ก็จะทำให้เงินหมุนเวียน 1 รอบนะครับเพราะเงินไหลไปในทางเดียวแต่ถ้าเงินถูกหมุนเวียนถึง 3-4 รอบหรือมีการใช้จ่ายมากกว่า 1 ครั้งจะทำให้ GDP นะครับทะลุ 4% ได้ในกรณีที่มีการใช้จ่ายในสินค้าบริการเช่นร้านอาหารร้านนวดจะกระจายรายได้นะครับที่สร้างตัวคูณได้ดีฝ่าเพราะถูกกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทั่วถึงมุมที่จะต้องคิดในระยะยาวคือทำนโยบายอย่างไรให้งบประมาณกลับมาสมดุลเราเป็นประเทศที่เสพติดการกระตุ้นเศรษฐกิจมากจนเกินไปซึ่งการใช้เครื่องมือต่อเนื่องโดยไม่จำเป็นจะมีผลข้างเคียงตามมา นายนฤตย์ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับด้านความคุ้มค่านะครับกับการทำนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของนโยบาย โดยเงื่อนไขของนโยบายสามารถตั้งได้หลายรูปแบบ แต่ควรทำเฉพาะเจาะจงในบางกลุ่มมากขึ้น หรือมีความจำเป็น หรือไม่ก็ที่กลุ่มอายุ 16 ปีขึ้นไปที่จะต้องได้ทุกคน ซึ่งคนที่มีรายได้และไม่มีผลกระทบต่อรายจ่าย หากย้อนกลับไปดูภาคการบริโภคของไทยยังโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โจทย์ของนโยบายไม่ใช่การกระตุ้นภาคบริโภคให้กับทุกคน เพราะมีคนที่พร้อมใช้จ่ายอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่จุดสมดุลคือการกระตุ้นอย่างไรให้กลุ่มเปราะบาง มีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ประเด็นนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกำจัดกลุ่มให้เจาะจงมากยิ่งขึ้น หรือกำจัดประเภทสินค้าให้แคบลงนายลลิตยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังมีแนวโน้มขยายตัวได้ดีกว่าช่วงครึ่งปีแรก โดยประเมินว่าเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังนะครับจะขยายตัว 3.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนนำโดยนะครับแรงสนับสนุนจากตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวไทยในคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นหลังเข้าฤดูการท่องเที่ยว และนะครับแรงกระตุ้นบางส่วนผ่านการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าหรือฟรีวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวจีน เช่นเดียวกับภาคการส่งออกที่จะทยอยปรับตัวขึ้นจากแรงส่งต้านราคาของสินค้ากลุ่มพลังงาน และอาหารรวมถึงผล ของฐานต่ำในปีก่อน นายนฤตย์จะกล่าวต่อว่าแม้เศรษฐกิจไทยในครึ่งปีนะครับ256 มีแนวโน้มขยายตัวดีกว่าช่วงครึ่งปีแรก แต่ก็ยังมีความเสี่ยงด้านต่ำรออยู่ข้างหน้า ประเมินว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมาแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนจากตัวเลขทางเศรษฐกิจไตรมาสที่ 2 ที่ขยายตัวนะครับเพียง 1.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งต่ำกว่าที่หลายฝ่ายประเมินไว้อย่างมากนะครับส่งผลให้เศรษฐกิจในตลอดช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 ขยายตัวได้แค่ 2.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และนะครับมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจทั้งปีนะครับจะขยายตัวต่ำกว่าประเมินไว้นะครับก่อนหน้าทำให้นะครับ TTB นะครับปรับลดปริมาณการตัวเลขนะครับในการขยายตัวธุรกิจในปี 256 จากลงจากนะครับ 3.2% เป็น 2.8% และในปี 67 นะครับจาก 3.6% จะเหลือแค่เพียงแค่ 3.2% ตามลำดับ นายฤทธิ์จะกล่าวต่ออีกว่าหากมองไปข้างหน้าเศรษฐกิจไทยยังเผชิญกับความเสี่ยงต่ำนะครับจากหลายปัจจัยได้แก่ 1 แรงส่งจากเศรษฐกิจจีนที่แผ่วกว่าที่คาด ตลอดจนปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความไม่แน่นอนครับซึ่งจะทำให้การส่งออกฟื้นตัวได้ล่าช้าและไม่ทั่วถึงรวมถึงการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยอาจน้อยฝ่าที่ประเมินไว้ 2 ก็คือแรงกดดันด้านลบต่ออุปสงค์ในประเทศเพิ่มสูงขึ้นจากการฟื้นตัวของการจ้างงานในภาคของการผลิตและการท่องเที่ยวที่แผ่วลงท่ามกลางภาวะหนี้ที่สูงขึ้นและแรงกดดันเงินเฟ้ออาจกลับมาเร่งตัว 3 ผลกระทบจาก ปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับที่จะเห็นสัญญาณชัดเจนในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งกระทบต่อผลผลิตเกษตรกรที่สำคัญ และ 4 ความไม่แน่นอนด้านนโยบายและมาตรฐานด้านเศรษฐกิจ หลังการจัดตั้งรัฐบาลที่อาจจะกระทบต่อการเบิกจ่ายงบประมาณ โครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐ และนะครับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีงบประมาณ 2567 ตลอดจนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในภาพรวมอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการประเมินนะครับจากนะครับTTB นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็ต้องฟังกันไว้แล้วแล้วสุดท้ายนะครับเงินนะครับดิจิตอล10,000 บาทจะมาจากไหนจะมาจากเงินกู้หรือเปล่า แล้วการที่เอากระตุ้นลงไปแบบนี้จะทำให้นะครับเป็นตามที่คาดหรือเปล่า ก็คือทำให้หนี้สาธารณะพุ่งขึ้นไปเนี่ยหรือเปล่านะครับจะทำให้หนี้สาธารณะพุ่งขึ้นไป7แตะนะครับ 70%ภายใน 3 ปีหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันนะ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ